ทีแรกที่ส่งไปอ่ะทางสาธารณะด้านนี้ไม่มี
อืมไม่มี
นี่ก็ใจกล้าเกินไป
อ๋อเพราะจะเห็นมันโล่งๆเขาไม่ได้เช็ค
แล้วก็ไม่ได้เช็คในสมาร์ทแลนด์ด้วยใช่ไหม ก็ด้วยความไว้วางใจของตุ้มไงลุงตุ้มเพิ่งมาเปิดเผยเมื่อกี้เดี๋ยวรอโฉนดนิดนึงเดี๋ยวไปพิมพ์สาธารณะให้เดี๋ยวต่อไปลูกหลานเห็นว่าถนนไม่มีสาธารณะแม่ซื้อมาได้ยังไง
อ๋อ อ๋อคนถ้าคนดูเป็นก็จะว่าอ๋อเข้าใจแล้วค่ะ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเวลาซื้อที่เนี่ยให้ดูเรื่องพวกนี้ด้วยนะครับนะฮะแต่แนะนำนะฮะโฉนดทุกใบนะเอาไว้แบงค์
อืมอืม โอโซ่เหรอ
<laughs> ลุงตุ้มมาจำนองแบงค์ <laughs> นี่จะเอาโฉนดไปเก็บที่บ้าน
โอโซ่ ตุ่มมาเชื่อคนง่าย อ๋อ เชื่อคนง่ายอะตุ่มนะ
<laughs> ขอบคุณคุณตุ้ม ลุงตุ้มอยู่ที่สำนักงานที่ดินจังหวัดชลบุรีสาขาพนัสนิคมครับพอดี มีเคสของคุณตุ้มที่อยู่เยอรมันเนี่ยมีประเด็น ว่าสามีแกไม่มาด้วย ที่จะมาโอนที่เพราะว่าจริงๆต้องตัวจริงสามีมาด้วยเนี่ยก็จะไม่มีปัญหาเพราะว่ามันเป็นสิทธิ์ของคนไทยนะครับเพราะว่าเขามีเรื่องของ กฎหมายเรื่องการฟอกเงินแล้วก็ เรื่องของทรัพย์สิน ที่เป็น สินสมรส เพราะฉะนั้นตัวสามีเขาต้องเซ็นสละสิทธิ์ว่าทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่ ทรัพย์สินส่วนสมรส แต่ตัวแกไม่มาด้วยเนี่ยก็เลยทำหนังสือมอบอำนาจมา เป็นหนังสือ แบบนี้ครับ หนังสือรับรองจากสถานกงสุลใหญ่นครแฟรงก์เฟิร์ตนะครับก็คือที่เยอรมันเนี่ยจะมีสถาน กงสุลอยู่ที่แฟรงก์เฟิร์ตและสถานทูตอยู่ที่เบอร์ลินนะครับแล้วก็ จะมีชื่อทั้งหมด เซ็นยินยอมว่า ให้ผู้หญิงเนี่ยเป็นฝ่ายซื้อแต่ฝ่ายเดียวมิใช่สินสมรสหรือว่าทรัพย์ที่ทำมาร่วมกัน แล้วก็ลงชื่อเขาในตรงนี้ยังไม่จบนะครับในตรงนี้ก็จะมี สามีเขาเป็นหนังสือรับรองเป็นพาสปอร์ตเป็น ID card ของทางเยอรมัน แล้วสถานทูตจะต้องเป็นคน proof นะครับจะมีรายละเอียดนะฮะฐานะแห่งครอบครัวบันทึก เขาเรียก บันทึกรายงานการสอบปากคำนะครับการยินยอมอะไรทั้งหมดนะครับแล้วก็ มีสำเนาโฉนด นะครับสำเนาโฉนดแล้ว ก็คือสำเนาโฉนดเนี่ยทำไมต้องมีลุงตุ้มต้องทำสัญญาซื้อขายกับ คุณตุ้ม คุณสุดใจเนี่ยทำสัญญาการซื้อขายแบบถูกต้องแล้วก็ ส่งโฉนดสำเนาโฉนด สำเนาผังโฉนดทั้งหน้าทั้งหลังนะครับแล้วก็สัญญา จะซื้อจะขายนะครับไปให้คุณ สุดใจหรือว่าคุณตุ้มเนี่ยที่ประเทศเยอรมันส่งเป็นไปรษณีย์ไปนะครับก็ใช้เวลาในการส่งเนี่ยประมาณ1สัปดาห์พอได้ปุ๊บเข้าถือหนังสือชุดนี้ไปที่สถานทูต หรือสถานกงสุลแต่แกเลือกว่า ตรงที่แกพักอยู่เนี่ยมันอยู่ใกล้ สถานกงสุลก็ไปสถานกงสุลนะครับพอไปทำเรื่องเรียบร้อยโดยนำสามีแกไปด้วยที่สถานกงสุล ทำเรื่องเขารับรองเรียบร้อยเขาก็จะส่งหนังสือกลับ ส่งหนังสือเนี่ยเป็นไปรษณีย์กลับที่บ้านภูมิลำเนาที่เขาพักอยู่ในเยอรมัน นะครับพอได้ปุ๊บไกก็จองตั๋วมาแล้วก็มาทำการโอนวันนี้นะครับโดยถือหนังสือเล่มนี้ มาด้วยเมื่อกี้นี้ทางที่ดินปรูฟแล้วว่าโอเคใช้ได้ เดี๋ยวลุงตุ้มขออนุญาตเข้าไปดำเนินการต่อในสำนักงานที่ดินนะครับ สวนเกษตรอินทรีย์โครงการที่8เนี่ย แปลงนี้เป็นการโอนของ ฉบับที่2ที่เหลืออีก6แปลงเดี๋ยวตามคิวนะเคสนี้เป็นเคสที่ค่อนข้างที่จะ ยุ่งยากและก็ซับซ้อนนิดนึงอย่างที่ลุงตุ้มอธิบายไว้ที่ต้นคลิปว่ามันมีเรื่องของเอกสารเพราะว่านี่คือคุณตุ้มนะครับคุณตุ้มคุณสุดใจ นะ ก็ถือว่าลุงตุ้มก็ยินดีนะที่ให้เกียรติลุงตุ้มเป็นคนดูแล
ค่ะ
สำหรับ โครงการ8นะฮะกว่าจะซื้อได้นี่ยุ่งยากเอาเรื่องเหมือนกันช่วยเล่าเรื่องของ เอกสารที่จะต้องมาจากเยอรมันนะ
ค่ะ
เบื้องต้นลุงตุ้มส่ง สัญญาซื้อขายให้
ใช่ค่ะ
นะสัญญาซื้อขายแล้วคุณตุ้มไปทำไงต่อ
อันดับแรกปุ๊บคือเราได้เอกสารมาเราต้องนำเอกสารทั้งหมด โฉนดที่ดินหน้าหลังแล้วก็ สำเนาทะเบียนบ้านแล้วก็สำเนาบัตรประชาชนแล้วก็ สำเนา หนังสือเดินทางของสามีค่ะ คือ ส่งทางอีเมลก่อนส่งทางอีเมลไปให้ทางสถานทูตตรวจสอบ
สถานทูตปรูฟ
ว่า ดูว่าใช้ได้ไหมอะไรเงี้ย
ใช้ได้ไหม
โอเคเขาก็ตอบกลับมาใช้ได้แล้วก็เลยนัด
เราตัวเราต้องเดินทางไปเอง
ต้องเดินทางไปเองค่ะเดินทางไปเองไม่สามารถจะส่งจดหมายไปไม่ได้ค่ะแล้วก็ไปเซ็นต่อหน้าพนักงานที่สถานทูตค่ะเซ็นทุกใบเลยค่ะ
จากเมืองที่อยู่ไปถึงแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยใช้เวลาเดินทางกี่ชั่วโมง
จริงๆแล้วมัน300กว่ากิโลแต่เดินทาง5ชั่วโมงออกจากบ้านตี 3ไปถึง 8:30
ระยะเวลาการทำเอกสารในสถานทูตนี่นานไหมเวลาเรานัดแล้วเนี่ย
ก็จริงๆก็ประมาณ2ชั่วโมงเพราะว่าเขาต้องการเอกสารสำเนาทะเบียน2ฉบับ2 ชุดแต่ว่าเราเตรียมไปแค่ชุดเดียวเขาเลยให้ไปถ่ายอีกและให้เราเขียนใหม่ใบคำร้องเพราะว่าเราเขียนไม่ถูกต้อง
ใช่ อ่า ครับ
เราเขียนใหม่ที่ว่าต้องยื่นให้กรมที่ดินเนี่ยต้องเขียนแบบบรรจงเลยค่ะ
เอกสารที่ออกมาเนี่ยมันเป็นภาษาไทยกับภาษาอังกฤษคู่กันเพราะว่าจริงๆภาษาไทยที่ออกมาเนี่ยอย่าง
ใช่ค่ะ
ในคลิปข้างต้นน่ะจะมีภาษาไทยกับภาษาอังกฤษเพื่อที่เราจะต้องอ่านด้วยแล้วก็ให้สามีอ่านด้วย
ใช่เป็นใบรับรอง
ครับเป็นการเซ็นยินยอมที่ทางสถานทูตก็บอกว่า ด้วยข้อกฎหมายของเมืองไทยก็ถูกบังคับไว้ว่า
ค่ะ
ชาวต่างชาติไม่มีสิทธิ์ที่จะซื้
ใช่ ค่ะ
อที่ดินเพราะฉะนั้นก็เลยมีข้อกฎหมายที่กำหนดว่าคุณจะต้องสละสิทธิ์ คุณจะต้องสละสิทธิ์ ในการ ครอบครองที่ดินของเมืองไทยนี่หมายถึงต่างชาติที่เป็นสามีนะ
ค่ะ
ใช่ไหมถ้าเกิดในกรณีที่เราเลิกกันหรือว่าอะไรเขาจะเรียกร้องไม่ได้เพราะฉะนั้นเขาเลย
อืม
ออกเอกสารว่า
คุ้มครอง
ไม่ใช่สินสมรส
ค่ะ
นะในนั้นถูกระบุไว้ไม่ใช่สินสมรสยุ่งยากไหมเรื่องนี้ยุ่งยากไหม
ไม่สมรส ไม่ยากง่ายง่ายค่ะ
ง่ายนะ
ง่ายง่าย
แล้วมาที่ดินเนี่ยคุณตุ้มทำอะไรมั่งเนี่ย ตั้งแต่เริ่มต้นเซ็นอย่างเดียว
ก็เซ็นอย่างเดียวปุ๊บก็เอาบัตรประชาชนให้แล้วก็ออกมานั่งรอง่าย
ง่ายเนาะ
ไม่ยากทุกอย่างของตุ้มคือผ่านฉลุยเลยค่ะ
ไม่ง่าย <laughs> อาจจะเลย
เหมือนจะยากแต่ว่าง่าย
ครับ ก็จริงๆเคสนี้ลุงตุ้มจะปฏิเสธเขาก็ได้นะแต่เห็นความพยายามของเขาแล้วก็เราอยากเป็น case study ด้วยว่าลุงตุ้มว่า มี FC ที่เป็นชาวต่างชาติที่มีสามีเป็นชาวต่างชาติหรือภรรยาชาวต่างชาติเราอยากจะรู้ว่าเฮ้ยเขาทำยังไงกันแล้วก็รับเคสนี้ขึ้นมาแล้วเรียบร้อยแล้วโฉนด ที่ได้มาเนี่ยโฉนด1ไร่สวนเกษตรอินทรีย์โครงการที่8นะครับ ที่แรกที่ส่งไปอ่ะทางสาธารณะด้านนี้ไม่มี
อืมไม่มี
นี่ก็ใจกล้าเกินไป
อ๋อเพราะตัวเห็นมันโล่งๆเขาไม่ได้เช็ค
แล้วก็ไม่ได้เช็คในสมาร์ทแลนด์ด้วยใช่ไหม ก็ด้วยความไว้วางใจของตุ้มไงลุงตุ้มเพิ่งมาเปิดเผยเมื่อกี้เดี๋ยวรอโฉนดนิดนึงเดี๋ยวไปพิมพ์สาธารณะให้เดี๋ยวต่อไปลูกหลานเห็นว่าถนนไม่มีสาธารณะแม่ซื้อมาได้ยังไง
อ๋อ อ๋อถ้าคนดูเป็นก็จะว่าอ๋อเข้าใจแล้วค่ะ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเวลาซื้อที่เนี่ยให้ดูเรื่องพวกนี้ด้วยนะครับแล้วก็คุณตุ้มดูหลังโฉนดว่าชื่อคุณจริงไหม
อืม ใช่ค่ะ
นะสุดใจแบรมันนะ ฮะ เจ้าของที่
ว่าสัญญาค่ะ
นี่จากการที่คุณถือไว้นะฮะแต่แนะนำนะฮะโฉนดทุกใบนะเอาไว้แบงค์
อืม โซ่เหรอ
<laughs> ลุงตุ้มมาจำนองแบงค์
โอ้โห ตุ้มมาเชื่อคนง่าย
<laughs> นี่เจ้าโฉนดไปเก็บที่บ้าน
อา เชื่อคนง่ายอะตุ้มนะ
<laughs> ขอบคุณคุณตุ้มเดี๋ยวไปกินข้าวกันแล้วเดี๋ยวเข้าไปที่ที่ดิน
สวน
นะที่สวนนะเพราะว่าเราดูกันมาพอสมควรแล้วแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคุณตุ้มได้สั่งแบบว่าให้ปลูกต้นไม้เพิ่มเดี๋ยวเราไปดูกัน
ค่ะ ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
โอเคขอบคุณครับแล้วเดี๋ยวไปดู
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ในสวนต่อ
ค่ะยินดีค่ะ
นะครับ โอเค หลังจาก โอนเรียบร้อยนะครับก็ มาชื่นชมในแปลง คุณตุ้มก็มาอยู่ในแปลงที่ดินละ ชื่นชม นะฮะ ไม่เป็นไรถ้ากลับเยอรมันลุงตุ้มดูแลให้อยู่ละ ก็ดูแลให้อีก1 ปีหลังจากที่ โอนไป ครับในคลิปที่ลุงตุ้มเสนอไปก็น่าจะเป็นประโยชน์นะครับเป็นประโยชน์กับ ผู้ชมทุกท่านเพราะว่ามันเคสไม่ปกติเคสนี้ถือว่าค่อนข้างยาก นะคุณตุ้ม เดินทางกลับวันที่10ใช่ไหม10 สิงหาก็เดี๋ยวนับจากนี้ก็อีกไม่กี่วันแล้วล่ะนะก็ เดี๋ยวตรงนี้ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวลุงตุ้มดูแลให้ นะฮะ